เขียนเลย อะไรอีก
ค่ะ
อืม ไม่ได้เขียนใกล้ๆติดสุดท้ายเลย
สุดท้ายสุดท้ายหรือยัง
หมดหรือยังเดือนนึงมีทั้งหมดกี่วันมีนามีกี่วัน
มี
คมลงท้ายด้วยคม
มีนาคม
คมลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน30เท่าไหร่
ค่ะ
31 วัน
อืม อืม
ถ้าเดือนที่ลงท้ายด้วยโคมี31วันอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะคือต่อเลย
แสดงว่ามันตรงกับข้อไหนคะ A B C D
ข้อ D
ข้ออะไรนะ
ข้ออะไร
อืม
ข้ออะไร เลขอะไร
20
วงมาเลยก็ได้ค่ะ วงข้อมาเลยค่ะ
วงกลม
ถูกต้องค่ะตรงกับข้อ B แบบนี้ไม่ยากใช่ไหม แค่ต้องตีโจทย์นิดนึงเนาะไม่ยากเนาะ แล้วก็หนูต้องรู้ว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยอะไรคะมันจะมีอะไรบ้าง ลงท้ายด้วยคำว่าคมจะมี31วันเนาะ ลงท้ายด้วยคำว่ายนอย่าง กันยายนอย่างเงี้ยนะคะมี30วัน แล้วอีกอันหนึ่ง ที่ลงท้ายด้วยอะไรคะ พันก็คือมี28หรือ29วันนะคะ <coughs> อันนี้พอได้นะเข้าใจนะ ได้อยู่นะคะคุณแม่
ได้ค่ะ ได้ค่ะครูจากที่ไม่เข้าใจอะไรเลย
ถ้าไม่เข้าใจให้ถามได้เลยนะคะคุณแม่
ได้ค่ะ หนูไม่เข้าใจ
อันนี้บ้างค่ะอันนี้ไม่ยากค่ะ อันนี้โจทย์
ถามอะไรดีอ่านโจทย์แล้วแปลความ
อ่านโจทย์แล้วลองแปลก่อนนะคะ
อะไรคะ บอกครูเผื่อครูแม่ครูถาม